เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแนนเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแนนนะคะจะมารีวิวนะคะเป็น Toyota นะคะ C-HR ด้านหลังนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นรุ่นไฮบริดรุ่นท็อปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาป้ายแดงนะคะ เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะที่เพชรยนต์เราขายนะคะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ หมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ รถคันนี้นะคะ ดูรีวิวคลิปนี้กันเลยค่ะ
Toyota C-HR ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ เป็นรถประเภท crossover นะคะ ที่กำลังได้รับความยอดนิยมเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ C-HR นะคะ ถูกย่อมาจากรถสปอร์ตคูเป้ยกสูงนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ Full แอล อี ดี นะคะ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ไฟส่องสว่างกลางวันแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี เลยนะคะ นี่ สวยจริงๆนะคะ คันนี้สีขาวมุกนะคะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ มาดูนะคะ ในส่วนของที่เปิดประตูคู่หลังนะคะ ติดตั้งบริเวณกรอบหน้าต่างนะคะ ซึ่งออกแบบให้แบบ เป็นแบบแนวนอนนะคะ สามารถเอื้อมเปิดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่า มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ติดตั้งสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมไฟเบรกแบบ แอล อี ดี เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ พร้อมไฟท้ายรมดำแบบ Full แอล อี ดี เลยนะคะ ยังมีกล้องมองหลังนะคะ ถ่ายภาพนะคะ ด้านหลังพร้อมเซ็นเซอร์ระยะหน้าหลังนะคะ รวม แปด จุด ระบบแจ้งเตือนลมยางนะคะ ไฟตัดหมอกหลังให้อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่า โอ้โห ทันสมัยจริงๆนะคะ รุ่นไฮบริดคันนี้นะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่า ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ นี่ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ สวยๆ ลายสวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น กุญแจสมาร์ทนะคะ พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับได้สี่ทิศทางเลย โดยรุ่นไฮบริดเนี่ยจะติดตั้งการทำงานระบบไฮบริดมาให้บริเวณใกล้กับสวิตช์เบรกเบรกมือไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียงนะคะ เป็นแบบหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับแผ่น ดี วี ดี ได้นะคะ พร้อมระบบสำหรับดูสถานะตัวรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะคะ มีให้ถึง เจ็ด ใบเลยทีเดียวนะคะ เบาะนั่งคู่หน้านะคะ ทรงสปอร์ตแบบปรับมือทั้งหมดนะคะ พร้อมสวิตช์ดันหลังแบบไฟฟ้าฝั่งผู้ขับนะคะ เบาะหนังด้านหลังนะคะ สามารถปรับพับแบบ หกสิบสี่สิบ ได้ แต่ไม่สามารถปรับเอนได้นะคะ นี่อ่ะห้อง โดยสารด้านหลังนะคะ นี่ลวดลายเขาสวยจริงๆนะคะ มือจับประตูนะคะ เป็นสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะคะ ทั้งสี่บานเลยนะ นี่ความกว้างสบายนะคะ นี่เบาะทรงสปอร์ตนะคะ แบบด้านหน้าเลยนะคะ นี่สวยจริงๆนะคะคันนี้ มาดูนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ นี่สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ด้านหลัง มีแผ่นรองนะคะ แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะคะ หนึ่งจุดด้านหลังนะคะ แล้วก็ของเรานะคะ อุปกรณ์เนี่ยครบจริงๆนะคะ นะแนนเปิดด้านหลังก็จะมีถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ นี่ครบเลยนะคะ ก็ด้านล่างนะคะ นี่น้องแนนให้ดูนะคะ เม็ดอาร์ตตามจุดต่างๆนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะ อ่า มาดูนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นเบนซินนะคะ ความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ ให้กำลังสูงสุดเนี่ยถึง เก้าสิบแปด แรงม้าเลยนะคะ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะคะ อัตรานะคะ สิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ทำตัวเลขได้ในระดับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ น้องแนนแพนตามจุดต่างๆนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนนะคะ เปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะ หรือว่าอ่าไขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามเนี่ย เห็นไหม รอยไขนะคะ บอกเลยว่าไม่มีนะคะ รถคันนี้ ดู ฝากระโปรงไม่คดเคี้ยวนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ครบ เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ รถคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ อ่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดจริงๆนะ ได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ คันนี้
เป็นยังไงบ้างคะกับรีวิวคลิปนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ Toyota C-HR คันนี้นะคะ ติดต่อน้องแนนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก สอง สอง เจ็ด เก้า หก นะคะ หรือจะมาดูรถนะคะ มาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ อยู่ติดถนนเลยหาไม่ยาก หรือจะไปสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ มีรถให้เลือก สองร้อยถึงสามร้อย คันนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะคะ เข้ามาแยกหนึ่งนะคะ ตรงมา หนึ่งร้อย เมตร ก็จะเจอเพชรยนต์สำนักงานใหญ่แล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแนนนะคะฝากอ่า ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้โควิดนะคะ เริ่มกลับมาอีกแล้วสำหรับลูกค้าที่หารถใช้งานอยู่เพราะว่าไม่อยากไปขึ้นรถร่วมกับใครนะคะ บอกเลยว่าน้องแนนนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย คันเลยเลยทีเดียว ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแนนด้วยนะคะ บ๊ายบาย